เรารู้มองเห็นแต่เรายังปรับตัวได้ไม่ทันการหรือมากเพียงพอก็คือการก้าวให้ เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลง ก้าวให้ทันโลกที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วมันสะท้อนออกจากการเลือกตั้งมันจึงนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ครั้งนี้เราตกอยู่ภายใต้วาทกรรมถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่องจริงหลายเรื่องเป็นเรื่องการกล่าวหาเรายังใช้โอกาสที่จะทำความเข้าใจและชี้แจงได้ไม่มาก พรรคเพื่อไทยมีจุดแข็งนะครับที่ ทำงาน ใกล้ชิดพี่น้องประชาชน ผมว่าเราเป็นพรรคที่ไม่น้อยหน้าใครในเรื่องที่คนของเราอยู่ใกล้ชิดพื้นที่ใกล้ชิดพี่น้องประชาชนทำงานกับประชาชนต่อเนื่อง เราสามารถพิสูจน์ให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่เราพูด สัญญากับพี่น้องประชาชนแล้วเราทำ ทำได้ตามที่พูดหรือบางครั้งทำได้มากกว่าที่เคยพูด อันนี้เป็นบทพิสูจน์ผลงานของเราที่มาจากต่อเนื่องนะครับเรามีคนหลายรุ่นนะครับมีคนรุ่นใหม่ที่มีความตั้งใจแล้วก็มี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 ความฝันที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมีคนกลางๆซึ่งเติบโตมาเป็นตัวเชื่อมของคนสองรุ่น มีคนรุ่นอาวุโสซึ่งผ่านประสบการณ์ ทางการเมืองผ่านประสบการณ์ชีวิตมามาก สิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญร่วมกันของพรรคเพื่อไทยก็คือว่าเรามีอุดมการณ์ที่ยึดมั่นเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง เรา หัวใจเราอยู่กับประชาชนเพราะนั้นไม่ว่าจะคิดไม่ว่าจะทำท่วงทำนองคิดท่วงทำนองการทำงานท่วงทำนองจังหวะก้าวของเราเรามีประชาชนเป็นศูนย์กลางเพราะนั้นตรงนี้เป็นจุดดี แต่ถ้าเราปรับตัวเอาจุดแข็งของเราทั้งหมดมาเรียงร้อยกัน แล้วปรับตัวให้เท่าทันกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปผมคิดว่าเราจะกลับมาครองใจพี่น้องประชาชนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะนั้นตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็มีการปรับขบวนที่เรียกว่า transform คือการเปลี่ยนแปลงมาก ในการที่จะทำให้เราสามารถเท่าทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปเพราะนั้นท่านจะเห็นว่าขณะนี้ กำลังตั้งคณะเปลี่ยนผ่านขึ้นมาชุดหนึ่ง พยายามอยู่ภายใต้กรรมการบริหารซึ่งมีอำนาจสูงสุดแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนระบบการทำงานในพรรคระดมคนรุ่นใหม่เข้ามาอยู่ในระดับที่จะทำงานในระดับปฏิบัติการให้มากขึ้นแล้วก็ คนรุ่นผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์ก็ไปทำหน้าที่บางด้านที่จำเป็นต้องใช้คนมีประสบการณ์ทำทำหน้าที่ในการเป็น คณะที่ปรึกษาซึ่งคอยเป็นพี่เลี้ยงเพราะว่า เราทำงานเพื่อประชาชนเนี่ยเราไม่ได้ยึดติดกับอำนาจนะครับเราพร้อมที่จะปล่อยมือตลอดเวลาเพื่อให้พรรคมันแข็งแรงและให้เพื่อทิศทางของสังคมมันก้าวหน้าเพราะฉะนั้นตรงนี้ เป็นนิมิตหมายดีที่ผู้บริหารใหม่คนใหม่ กับชุดคณะผู้บริหารปัจจุบันเนี่ยกำลังจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงและผมเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาครองใจประชาชนได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งภายใต้ข้อที่เป็นจุดแข็งของเราในหลายๆเรื่อง เรารู้มองเห็นแต่เรายังปรับตัวได้ไม่ทันการหรือมากเพียงพอก็คือการก้าวให้ เท่าทันโลกที่เปลี่ยนแปลง ก้าวให้ทันโลกที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ววันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนแปลงเร็วมากการเปลี่ยนแปลงในประเทศมีเรื่องเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะจะเห็นได้ว่า รัฐบาล พรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทย เรายังปรับตัวตรงนี้ได้ไม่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 ทันเท่าที่ควร นะครับมันสะท้อนออกจากการเลือกตั้งที่เรา ยืนอยู่กับความจริงมาก และก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลายเรื่องจริงหลายเรื่องเป็นเรื่องการกล่าวหาหลายเรื่องเป็นเรื่องของการสร้าง วจีกรรมมโนกรรมให้เกิดขึ้นและมองไม่ดีเนี่ย เรายังใช้โอกาสที่จะทำความเข้าใจและชี้แจงได้ไม่มาก เพราะนั้นมันจึงนำมาซึ่งความพ่ายแพ้ครั้งนี้เราตกอยู่ภายใต้วาทกรรม เช่นการบอกว่าเราจะอยู่กับสองต่อสองสองสองลุง ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่ ความข้อเท็จจริงที่เราเกิดอย่างนั้นแต่ว่ามันเป็นเพียงว่าเรารักษามารยาทของการทำงานการเมืองแบบเดิมที่ถ้ายังไม่พูดคุยเราก็ยังไม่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 ชี้ชัดลงไปว่าเราจะทำไงแต่อย่างน้อยสุดเราไม่ได้ชี้ชัดเพื่อจะสร้างศัตรูหรือทำให้มันเกิดความขัดแย้งในสังคมเราเพียงแต่จะชี้จุดยืนของเราซึ่งเราก็ตกอยู่ภายใต้วาทกรรมว่าเรายืนอยู่ข้างสองลุงมีดีลลับแล้วก็ใช้ตรงนั้นแผ่ขยายในโซเชียลมีเดียได้รวดเร็วมากซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยวิธีทำงานเราหลายเรื่องเนี่ยเรายังใช้วิธีแบบเดิมเช่นการสื่อสารแบบเดิมการพยายามเคาะประตูเข้าไปหาพี่น้องประชาชนอย่างมาก เราก็พบข้อจำกัดเช่นในเมืองเนี่ย เราทำในตึกแถวได้เราทำในชุมชนได้แต่เราไม่สามารถเข้าไปในบ้านจัดสรรซึ่งเป็นบ้านมีรั้วได้ได้ดีนักหรือเราไม่สามารถเข้าไปในคอนโดต่างๆซึ่งมีคนรุ่นใหม่คนชั้นกลางอยู่เยอะ แต่ว่า พรรคที่สามารถจัดทำเรื่องโซเชียลมีเดียได้เนี่ย เขาสามารถยิงโซเชียลมีเดียได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วสามารถเข้าถึงคนกลุ่มเหล่านี้ไม่ต้องรอให้เขาอยู่ในบ้าน เวลาที่เราไปหา เขากลับมาตอนไหนเขาเปิดโซเชียลมีเดียเขาก็สามารถรับรู้รับทราบถึงจุดยืนหรือถึงวิธีการนำเสนอหรือวิธีการเสนอหรือวิธีการ แสดงออกซึ่งแตกต่างกับคนอื่นได้เร็วขึ้นและชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อน นะครับ ความฝันผมนี่มีเรื่องใหญ่ๆก็คือหนึ่งผมอยากเห็นประเทศไทยมีประชาธิปไตยเปิดโอกาสให้มีการเคารพในสิทธิเสรีภาพของคน ให้แสดงออกได้เต็มที่เพื่อใช้พลังสร้างสรรค์ที่มนุษย์มีอยู่เนี่ยเอามาใช้สร้างสรรค์สังคมได้ เรื่องที่สองผมอยากเห็นความยุติธรรมและความเท่าเทียมกันผมอยากให้ช่องว่างระหว่างรายได้อยากให้ช่องว่างระหว่าง เวลของคนนะครับโอกาสของคน มันมีมากขึ้นแล้วก็ช่องว่างระหว่างมันก็แคบลงความยุติธรรมและความเป็นธรรมควรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในทางการเมืองผมอยากให้สังคมเราเป็นประชาธิปไตย ในทางสังคมผมอยากเห็นความเป็นธรรม เกิดขึ้นให้มีการกระจายรายได้อย่างเท่าเทียมมากขึ้น กว้างขวางขึ้นแล้วก็ทำให้ช่องว่างระหว่างความยากจนความลำบากนี่มันลดน้อยลง